ที่ทำงานประจำตื่นเช้าไปทำงาน ตกเย็นก็แบกกระเป๋าตัวเองกลับบ้าน หรือว่าหลายๆคนในห้องนี้ก็คงจะมีชีวิตแบบเดียวกัน คือชีวิตพนักงานประจำรอสิ้นเดือน วันที่ สามสิบ วันที่ สามสิบเอ็ด ต้องไปคอยต่อแถวตู้ เอ ที เอ็ม เหมือนคนอื่นๆเขาเป็นไม่เป็นจ๊ะ เป็นไหม ถ้าเป็น คนนี้ก็เคยเป็นค่ะ และ เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าอย่าเลย จะให้ขึ้นมาบนเวทีเนี่ย ไปยืนคุยกับคนเขาเนี่ยยังไม่กล้าเลย ขี้อายมาก จะให้เดินออกไปหาใคร ฉันจะไปคุยกับเขาได้ยังไง จะบ้าเหรอ ฉันเป็นคนขี้อาย ยังไม่พอค่ะ คนนี้เขาบอกว่า แค่เนี่ยจะเริ่มตัดสินใจอ้าปากขายของยังไม่กล้าเลย แต่ผู้หญิงคนนี้ตอนนี้เป็น Sapphire Elite ค่ะ และใช้เวลาในการทำงานเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้น มาพบกับสาวสวยท่านที่เอาความขี้อายมาเป็นจุดประเด็น เป็นตัวจุดประเด็นในการสร้างโอกาสในธุรกิจให้กับตัวเธอค่ะ มาพบกับสาวสวยท่านนี้ ปรบมือดังๆต้อนรับคุณบีดุษฎีเตชัชวงศ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะบีต้องขอบคุณนะคะ ระบบ iCon System นะคะ ที่ให้โอกาสบีมายืนบนเวทีแห่งนี้นะคะ เวทีอันทรงเกียรติ เวที IMP iCon Millionaire Project ค่ะ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองครั้งหนึ่งนะคะ ชื่อบีนะคะดุษฎีเตชะวงศ์นะคะ ก็แน่นอนว่าวันนี้ทำธุรกิจนี้มาประมาณสองปีได้แล้วค่ะ และบีก็ไม่ได้เดินมาลำพังนะคะ มีโค้ชค่ะ และนี่ก็คือโฉมหน้าโค้ชของบีนะคะ ขึ้นไหมคะ สักครู่นะคะ โอเคมาแล้วขอบคุณมากค่ะ นี่คือโฉมหน้าโค้ชของบีนะคะ ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอแนะนำทีละท่านเลยดีกว่า ท่านแรกนะคะ คนนี้เป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้หญิงแกร่งคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่เรียกได้ว่าเลี้ยงดูบีมาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่เปลี่ยนผ้าอ้อมให้บีเลยนะคะ อาบน้ำ ป้อนข้าว พาไปกินข้าวดูหนังทุกๆอย่างเลยค่ะ หน้าเหมือนบีไหมคะ แต่ไม่ใช่แม่นะคะ คนนี้เป็นน้าสาวแท้ของบีเอง น้าภูวสาค่ะ และนี่ก็เป็นหลักฐานนะคะ ที่เราเลี้ยงดูกันมาตั้งแต่เด็กๆจริงๆนะคะ ก็ตัวกลางก็บีเองนะคะ แล้วก็คนซ้ายก็น้าภูนะคะ ส่วนผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นอดีตคนรักเก่าของน้าภูนะคะ ท่านต่อไปนะคะ เป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นโค้ชของบีเช่นกันนะคะ เป็นน้องสาวน้องชายที่น่ารักมากๆเลย ตัวบีเป็นคนคนหนึ่งที่จะว่าดูแลยากก็ไม่ยากนะคะ จะง่ายก็ไม่ง่าย แต่ว่าน้องสองคนนี้สามารถดูแลบีได้ในแบบที่บีเป็นนะคะ น้องฟอสน้องเหมียวค่ะ ส่วนคนท่านต่อไปนะคะ หน้าคุณตากันดีหล่อไหมคะ หล่อมากนะคะ ก็ท่านเป็นคนที่มีบุญคุณกับพวกเราทุกคนในระบบ the iCon นะคะ เพราะท่านเป็นผู้ก่อตั้งระบบ the iCon นะคะ แล้วก็วันนี้ท่านเก่งมากๆ อายุเพียง สามสิบเอ็ด ปี แต่ว่ารับรายได้ไปแล้ว สามล้านบาท ขอบคุณคุณพอรักพลค่ะ คุณพอบอกเสมอนะคะ ว่าคุณพอมีครอบครัวแล้ว สาวๆอย่าเสียใจนะคะ และนี่ก็คือ ภรรยาคุณพอนะคะ คุณจิ๊ก แล้วก็น้องเพิร์ท ขอเสียงปรบมือทั้งสองท่านด้วยนะคะ และผู้ชายคนนี้นะคะ เป็นผู้ที่เปิดโอกาสให้บีเข้ามารู้จักกับเจอเนสนะคะ ในวันที่เขาเข้ามาแนะนำบีเนี่ย เขาเป็นเพียงเด็กนักศึกษาปีสี่ ดูสภาพเขานะคะ วันนั้นน้องมาแนะนำธุรกิจให้ฟัง เราเองไม่ได้สนใจธุรกิจนะคะ แต่ก็อ่ะโอเคเล่าเล่ามาเล่ามานะคะ แต่ว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาแทบจะไม่สนใจเลยค่ะ แต่สุดท้ายในวันนั้นนะคะ ตัดสินใจสมัคร เพราะว่าประโยคเดียวเขาบอกว่า นี่เจ๊เขามีรายได้จากธุรกิจเดือนแรกนะคะ หกหมื่นบาทนะ แล้ววันนี้นะคะ เขาไม่ใช่อย่างนี้นะคะ ปัจจุบันเขาเป็นแบบนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องซิลซาแกงค่ะ ตัวเองก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ก็เติบโตขึ้นก็เรียนหนังสือนะคะ ปีจบการศึกษานะคะระดับปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจภาควิชาภาษาอังกฤษธุรกิจนะคะ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลคลองหก และนี่ก็คือบีเองนะคะ เป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยคนหนึ่ง สังเกตได้จากการแต่งตัวคือกระโปรงพีทยาวปิดตุ่มเลยนะคะ เป็นคนที่ไม่กี่คนในภาควิชาที่แต่งตัวแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบนะคะ ก็เหมือนคนทั่วไปก็คือหางานทำนะคะ แล้วก็คือสมัครหลายที่นะ สมัครแล้วก็ออก สมัครแล้วก็ออกอยู่เนี้ยค่ะ จนกระทั่งไปตกลงปรงใจที่บริษัทแห่งหนึ่งนะคะ เป็นบริษัทเอกชนเล็กๆในกรุงเทพนะคะ สโลแกนของบีคือถึกกว่าคนทนกว่าควายพร้อมตายในหน้าที่ อาชีพนี้คืออาชีพเลขานุการนะคะ หลายๆคนคิดว่าเลขานุการเป็นงานที่สบายใช่ไหมคะ แต่งตัวสวยออฟฟิศเย็นๆใช่ไหมคะ แบบนี้หรือเปล่านะคะ บอกได้เลยนะคะ ไม่ใช่ เพราะว่าบีเป็นเลขานุการ หน่วยงานก่อสร้างนะคะ บริษัทเป็น consult อะค่ะ ถ้าถ้ามีใครต้องการสร้างอาคารนะคะ เขาจะว่าจ้างบริษัทบีไป มีวิศวกรสถาปนิกเลขาไปอยู่ในโครงการนะคะ เนี่ยค่ะ จะประมาณนี้ค่ะ ซึ่งในไซต์งานก่อสร้างทุกคนน่าจะทราบนะคะ มันไม่ได้ปลอดภัย จะมีแต่เหล็ก มีอิฐ มีปูนมากมายอย่างเงี้ยค่ะ ชีวิตบีในแต่ละวันต้องดูแลตัวเองนะคะ วันไหนที่กลับบ้านอย่างปลอดภัยได้คือวันนั้นโชคดีนะคะ และนี่ก็คือ ออฟฟิศของบีนะคะ จะเป็น ตู้คอนเทนเนอร์นะคะ เขาจะเอามาดัดแปลงเป็นสำนักงานให้เราอยู่ ก็จะใช้ชีวิตกันอยู่ในนี้ค่ะ จะกินข้าวทำงานกันในนี้นะคะ และ ขอนำเสนออันนี้ค่ะ ห้องน้ำสาธารณะนะคะ เป็นห้องน้ำสำเร็จรูปที่เขาเอามาให้พวกเราได้ใช้กัน ต้องบอกว่าห้องน้ำนี้มีความน่าตื่นเต้นตรงไหนรู้ไหมคะ ห้องน้ำห้องน้ำอันนี้นะคะ จะวางอยู่กลางแจ้ง และทุกครั้งที่เข้านะคะ จะมีชายฉกรรจ์จำนวนมากล้อมรอบ ซึ่งตัวบีเองอ่ะ ทุกครั้งที่เข้าต้องดูว่าแสงเข้ารู แสงรูไหนเคยเข้านะคะ ต้องเข้าทุกครั้ง ถ้ารูไหนแสงไม่เข้าแสดงว่ามีตาคนอยู่ เป็นอย่างนี้ทุกครั้งจริงๆนะคะ และ ที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะ เวลาที่เราเข้าแบบนั่งยองๆนะคะ เวลาที่มีการตอกเสาเข็ม หรือใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ ลองจินตนาการภาพดูว่า สภาพนี้จะเป็นยังไงนะคะ เรียกว่าสะเทือนทั้งวงการเลยทีเดียวนะคะ และ อันนี้ก็เป็นสำนักงานหลังจากที่มีการก่อสร้างอาคารชั้นจอดรถเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะย้ายเราอยู่นี้นะคะ ก็ตัวตัวบีเองเนี่ยนอกจากจะมีเพื่อนเป็นเป็นคนแล้วเนี่ยนะคะ มีเพื่อนเป็นสัตว์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยุงแมงวันแมงหวีแมงสาบหนูเนี่ยมีทุกอย่างในไซต์งานของบีนะคะ และนี่ก็คือโฉมหน้าเพื่อนร่วมงานของบี อันนี้ไม่ใช่คนงานนะคะ อันนี้วิศวกรนะคะ ต้องบอกว่าในสมัยที่เราเรียนมหาวิทยาลัยอะค่ะ เราแอบเห็นรุ่นพี่ที่เป็นวิศวะหล่อๆหลายคน เราก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย เดี๋ยวเรา ทำงานนะ เราอยากทำงานกับวิศวกร เขาทั้งหล่อใช่ไหมคะ เงินก็ดี ดีไม่ดีได้เป็นแฟนด้วย แต่ว่าพอมาเจอของจริงค่ะ สภาพเนี้ยค่ะแต่ละคน นี่คือบอยปกรณ์นะคะ อันนี้เจมส์จิ อันนี้ณเดชน์ เป็นแบบนี้ค่ะ เลยตัดสินใจว่าตัวเองน่าก็คงจะต้องครองโสดมา ก็ถึงตอนนี้ก็ยังโสดอยู่นะคะ เพราะว่าเราเราก็เข็ดจากสิ่งพวกนี้ ค่ะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ทำงานนะคะ ทีนี้ว่ามีตัดสินใจที่จะสมัครธุรกิจ Jeunesse ได้ยังไง ต้องบอกเลยว่าวันที่เราตัดสินใจสมัคร ไม่ได้มีความพร้อมอะไรนะคะ มีเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีเงื่อนไขชีวิตเยอะมากนะคะ นี่คือเงื่อนไขของมีทั้งหมดเลยค่ะ ไม่มีเงินนะคะ ไม่กล้า ไม่มีเวลา พูดไม่เก่ง ไม่ชอบเครือข่าย ไม่สวยนะคะ ไม่ชอบตื้อง้อใคร ไม่ถนัดขายของก็ไม่เป็น เดี๋ยวว่าจะขายของเลยนะคะ ต่อของยังไม่กล้าต่อเลยกลัวแม่ค้าด่านะคะ ในนี้ใครคิดว่าตัวเองมีเงื่อนไขแบบนี้บ้างคะ ขอดูมือนิดนึงนะคะ มีเชื่อว่าเป็นพื้นฐานทั่วๆไปธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ว่าในวันที่เราสมัครนะคะ มีอยู่สามข้อที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันสาหัสเหลือเกิน ข้อแรกก็คือไม่มีเงินค่ะ สงสัยไหมว่าทำงานยังไงไม่มีเงินนะคะ ถามว่าเงินมีไหมค่ะ เงินมีนะคะ แต่มันมีน้อย มีเริ่มต้นทำงานประจำสตาร์ทที่ เก้าพัน บาท วันเวลาผ่านไป แปดถึงเก้า ปีนะคะ เพิ่มเป็น สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท มันมากหรือมันน้อยคะ น้อยมากนะคะ แต่ว่า